สนับสนุนโดย ท่อดี ท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทย คุณภาพคุ้มราคา
กลับมาพบกันช่วงสองของคนเป็นข่าวนะครับยังคงอยู่กับผมเดชาคูรัตนเวชหรือแบรนด์ท่าพระนะครับช่วงแรกนั้นเราได้เจอกับสองฮีโร่เหรียญทองในเรื่องของกีฬามวยไปแล้วนะครับในช่วงสองนี้อีกสองท่านอยู่กับผมแล้วตอนนี้นะครับก็คือทางด้านของคุณรณกิจบุญตรีและก็คุณพานุพงษ์ตั้นจัดครับทั้งคู่สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีครับนะฮะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ฮะสองเหรียญทองที่ได้มานะฮะก็ต้องพูดคุยกันนิดนึงนะฮะความยากลำบากที่ได้มานะฮะมันยากเย็นยังไงครับต้องถามทางด้านของรณกิจก่อน
ครับผม
เป็นไงฮะเหรียญทองที่ได้มางวดนี้ยากไหม
ก็ขึ้นว่ายากก็ยากกดดันนะครับ ก็เจอลาวครับแมตช์ชิงครับ
อือหือ
ก็ลาวเป็นฝ่ายประธานเทคนิคหมดเลยครับ
โอ้โห
กดดันมากครับ
ก็กลัวว่าชกเสร็จไปแล้วเนี่ยมันจะอาจจะมีอะไรในกอไผ่ก็เกิดขึ้นมาก็ได้
อ่าใช่ครับกลัวอย่างนี้เลยครับ
นะฮะนะครับผมส่วนทางด้านของพานุพงศ์เป็นไงบ้างกว่าจะมาถึงในในเหรียญทองที่ได้มา
สำหรับ รายการแข่งซีเกมครั้งนี้สำหรับผมว่ามันผม ไม่ใช่แค่ผมนะเฉพาะ น้องๆผมทีมงานทัพโค้ชต้องสู้กับทุกอย่างและหลายอย่างที่ไปเนี่ยผมว่าอยู่ที่ไทยเนี่ยเราซ้อมเราตั้งใจเราเหนื่อยเรามั่นใจกันแล้วนะ
ซ้อมมาสองเดือน
ใช่ครับมั่นใจมากผมสองสัปดาห์ก่อนเดินทางเนี่ยผมบอกโค้ชเลยผมอยากอยากแข่งละผมพร้อมละห้าวแล้วห้าวมากอยากไปมากแต่พอไปถึงจริงเนี่ย
เออ
มีอะไรหลายๆอย่างที่ จะต้องสู้แล้วก็ทำให้หวั่นมากขึ้นไม่ว่าจะเป็น
อือหือ
เจ้าภาพจัดการแข่งขันหรือเป็นฝ่ายจัดการแข่งขันมวย
อืม
พอไปเนี่ยเพราะว่าผมกับน้องๆต้องสู้ทุกอย่าง ไม่ว่าไปถึงปุ๊บจะเป็นคิวรถสภาพภูมิอากาศที่หนาวหนาวมาก
อือหือ
แล้วก็ แม้แต่สนามซ้อมพวกผมก็ไม่มี
อืม
เขาไม่จัดให้
ฮะ
พอไปถึงเขาบอกว่าช่างวันที่สิบห้าใช่ไหมครับแต่พอไปผมไปถึงที่พม่าเนี่ยวันที่สิบสี่ตอนบ่าย
อ่าฮะ
ก็ลดน้ำหนักเตรียมหนักจากประเทศไทยกันไป
อืม
ก็กล่าวว่าไปตอนเย็นก็วิ่งนิดนึงนะตอนเช้า ตอนเช้าชั่งน้ำหนักเข้ารุ่นเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาก
อืม
แต่นี้พอไปถึงสิบห้าเขาไม่แจ้งก่อนนะ
ฮะ
ดีครับที่มีทางตามโค้ชเช็คไปเขาบอกกลายเป็นไปชั่งเข้ารุ่นสิบหก
อ่า
เพิ่งไปรู้เอาตอนเย็นวันที่สิบสี่ซึ่งพวกผมเนี่ยลดหนักเตรียมอดเตรียมอะไรจากไทยไปแล้วไงครับ
ฮะ
แล้วก็เลยแบบอ้าวมาแล้วก็เราไปถึงที่หนาวด้วยเพราะปกติเขา
หนาว
เขาจะต้องชั่งตามกฎเกณฑ์กฎเกณฑ์ทั่วไปเขาชั่งถึงสิบโมงเช้า
ครับ
แต่ที่เนี่ยเขาสู้กับเราทุกอย่าง
อ่าฮะ
เอาสภาพภูมิอากาศมาสู้ที่หนาวเย็น
อืม
เก้าโมงเช้าเนี่ยผมเดินกันเนี่ยหายใจในควันยังออกปากอยู่เลย
โอ้โหถึงขนาดนั้นเลยนะ
แล้วเขาให้ชั่งได้แค่ถึงเก้าโมงเช้าเนี่ยครับ
อ่า
แล้วไหนจะ ฝ่ายจัดที่ขึ้นชื่ออยู่แล้ว
อืมเนี่ยมันก็ต้องหวาดเสียวแหละว่าจะมีอะไรหรือเปล่านะฮะ
ใช่ครับเสียวแค่เจอเจ้าภาพก็ว่าก็หนักใจแล้ว
ใช่นะครับ
ยังมาเจองี้
เส้นทางนะฮะพูดถึงว่าการประกบคู่ออกมาก่อนหาถามทางด้านของรณกฤษก่อนประกบคู่เส้นทางของเรานี่เป็นไงใสไหม
ครับผม ก็ดูแล้วน่าใสเพราะไม่มีเจ้าภาพครับ
ไม่ เส้นทางโล่งเลย
โล่งครับ
นะฮะผ่านมาทีละช็อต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  จะมากดดันที่สุดในรอบไหน
ครับผม ก็รอบชิงนี่ครับ
อืมรอบรองนี่รอบรองนี่มองข้ามช็อตไปแล้ว
มองข้ามเลยครับ
อ่ารอบชิงนี่เจอลาวก็ยังหวาดเสียวอยู่ว่าเอ๊ะถ้าชกกันครบยกเนี่ยมีสิทธิ์ชูลาวได้
เจอลาววาเซียวครับ ครับ
เพราะว่าเห็นมานักตอนนักแล้วพอดีชกกันครบยกชูตรงข้ามเฉยเลย
ครับผม
ตอนนั้นโค้ชบอกอะไรบ้างครูซีมาบอกอะไรบ้าง
ก่อนก่อนหน้านั้นก่อนที่จะขึ้นเวทียังไม่ถึงนาทีครับโค้ชมาบอกผมว่ารุ่นผมอ่ะเขาขอนะเขาว่าอย่างนี้
อ้าวเอาแล้วสิ
ผมก็เอาแล้วผมจะต่อยไปทำไมครับอย่างนี้
อ่ะฮะ
แล้วโค้ชก็บอกว่าโค้ชเคนเขาก็บอกว่าเออยังไงก็ชกให้ขาด ผมก็ต้องสู้ครับชกให้ขาด
อืม
แต่ยกแรกผมก็ ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ครับ
อ่า
ดูเหมือนว่าคิดไปชกไปทำไมในเมื่อเขาขอ
ตอนยังกังวลใจอยู่
กังวลใจครับ
อ่าฮะแต่ชกไปแล้วครบยกตอนนั้นยังไงก็มั่นใจว่าเหรียญทองแน่นอน
ครับผม มั่นใจครับ
อ่าฮะ
มันจะต้องเอาให้ได้ครับ
อืมนะครับผมส่วนของภาณุพงศ์เป็นไงบ้างเส้นทางใสไหม
ตอนแรกจากประเทศจากประเทศไทยไปเนี่ย ผมความรู้สึกความมั่นใจเนี่ยนะเกินร้อยเลย เราผ่านมาเยอะมีประสบการณ์อะไรมามากกว่าผมชกชิงแชมป์โลกแชมป์เอเชียกีฬาแห่งชาติทั้งเหรียญทองทั้งเป็นบ็อกเซอร์ได้มาหมดละ
ชกแล้วมั้ง อ่าฮะ
แล้วมาเจอในระดับซีเกมผมว่ามันผมก็มั่นใจซ้อมดีแล้วต่อแต่พอไปถึงเนี่ยตอนแรกจับฉลากมานะผมอยู่สายกับนัดแรกเจอประเทศลาวนัดสองเจอพม่า
อืม
ตอนแรกผมก็ไม่ไม่เกรงกลัวแต่พอมาเจอที่มีน้องๆที่ต่อยก่อนวันที่ผมจะแข่งขันเนี่ยเจอการตัดสินเข้าไปผมนึก
ครับ ชักเริ่มคิดอยู่ในใจว่าเอ๊ะมันจะเรามันจะโดนหรือเปล่าวะ
คือ ไม่ได้คิดนะแต่ว่าหนักใจว่า จะทำยังไงให้มัน ให้มันชนะให้ขาดไม่ให้เขาทำอะไรเราได้
อือฮึ
แค่นั้นเองผมวิ่งไปผมวิ่งแล้วหนักผมซ้อมผมคิดตลอดผมคิดพรุ่งนี้ คิดในใจพรุ่งนี้น็อกได้น็อกเดียวเอาอย่างเดียว
อ่าฮะ
จะเอาอย่างเดียวทำอย่างเดียว
คือไม่ต้องหวังพึ่งพาคะแนนจากกรรมการหมดแล้ว
ผมไม่ไม่รู้อะเขาจะยอมไม่ยอมผมไม่รู้อะแต่สิ่งพอขึ้นไปนัดแรกผมเจอลาวก็เป็นความหวังของประเทศเขาเพราะว่า
อ่า
นักชกลาวคนนั้นเขาก็มาต่อยเดินสายต่อยหากินในประเทศไทยเหมือนกัน
ครับผม
ต่อยมวยแถวอุบลต่อยมวยวิโก้มาราธอนเขาก็มาต่อย
อือฮึ
ผมก็โอ้เจอตัวเก่งก็เก่งก็เก่งผมก็ไม่กลัวเขาเก่งเราก็เก่ง
อ่าฮะ
เราไม่กลัวเหมือนกันก็เจอก็ผ่าน ลาวไปได้ก็ยังไม่กดดันมากมาเจอรอบ รอบตัดเชือก
พม่า
ตอนแรกก็ลุ้นก็พม่าเจอกับ มาเลเซียก่อน
ฮะ
ผมก็ลุ้นเอ้ยแพ้ๆเถอะเจ้าภาพอะ ผมได้เพราะว่าเพราะว่าประกอบกับต่อยเสร็จครั้งแรกผมเจ็บขา
<laughs> เออ อ่าฮะ
เจ็บโดนเตะเขาตรงที่หัวเข่าพอดีโอ้ยพม่าตกๆไปได้ไม่เหนื่อยมาก
ครับ
สุดท้ายก็ลุ้นไม่ขึ้น
อือหือ
พม่าได้เข้ารอบมาเครียดนะก็เดิมอีกยิ่งมาเจอ วันตัดสินวันที่น้องน้องแพร
อือหือ
น้องกิ่ง
สองสาวแพ้มาอย่างค้านสายตางั้นเราก็เอาละสิตอนนี้งานเข้าแล้ว
ใช่ครับใช่ผมแบบ โอ้โห ขนาดนี้แล้ว แล้วพม่าตัวนี้เนี่ยผมเช็คประวัติมาเพราะว่ามีโค้ชคนไทยที่รู้จักเขาเพราะตัวนี้เป็นแชมป์ มวยคาดเชือกของประเทศพม่าเขาผมก็โอ้คงใช้ได้อะนะเพราะว่าเราจะไปมาชาติอื่นเดี๋ยวนี้เขาเป็นเป็นหมดละ
อ่าฮะ อืม
ผมก็เลยโอ้โหหนักใจนะก็เลยมันเครียดมากวิ่งไปน่าเครียดน้องทักนี่ไม่ไม่คุยกับน้องเลย
อ่า
วิ่งซ้อมคุยน่าเครียดเครียดแต่ว่าเช้ามาเนี่ย ทำไมวะกูโดนเหมือนน้อง
อ่าฮะ
แต่โชคดีที่วันนั้นที่พอการแข่งขันเสร็จ ท่านหัวหน้าโค้ชท่านอาทิเมือง
อืม
ได้เข้าไปคุยกับฝ่ายจัดว่าเฮ้ยเรามาแข่งกีฬาเนี่ย ทีมไทยมาเนี่ยมาเพื่อกระชับมิตรนะ
ฮะ
แต่ถ้ามาทำกับเราอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวนะ ใช่ไหมครับ
<laughs> เออ
ผมก็ยังคิดอยู่แต่เช้ามาพอไปชั่งน้ำหนักได้ข่าวว่าทางโอลิมปิก
ได้
ทำบันทึก ถึงทางฝ่ายจัด
อ่าฮะ
ผมก็อ๋อโล่งใจขึ้นนิดหนึ่งว่าเออเขาก็ได้คุยกันบ้างแล้วนะ
อ่า ครับผม
ผู้ใหญ่ได้คุยให้เราเขาไม่ได้ทอดทิ้งเรานะ
อือหือ
ผมก็โอเคเพราะงั้นตอนบ่ายมันก็ สิ่งเดียวที่ทำคือเต็มที่แล้วล่ะเหลือแต่ตัวเราแล้วผู้ใหญ่ช่วยแล้วเราซ้อมมาดีแล้ว
อืม อ่า
กำลังใจเสียงเชียร์ชาวไทยกระหึ่มอยู่ในใจเราแล้ว
คือคือผ่านพม่าไปแล้วเนี่ยรอบอื่นหรือว่าเจอใครเนี่ยไม่ต้องสนแล้วคิดว่าโอเคแล้วล่ะ
ใช่ถามว่ากลัวฝีมือหรือกลัวไหมผมไม่กลัว แต่ว่าบรรยากาศหลายๆอย่างทั้งกองเชียร์กองเชียร์เขาน่ากลัวมาก
คุณเจอไง
โอ้โหเขาแค่กระทืบเท้าเนี่ยในในคอเขาใหญ่ๆเนี่ย คึมคึมคึมเลยอ่ะผมถ้าเกิดว่าเคยไปเวทีลุมพินีใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
เวลา มวยรองขึ้นเนี่ยเสียงดังใช่ไหมครับ
ใช่
อยู่ที่พม่าดังกว่านั้นอีก
โรนกิจเจอไหม
ไม่ครับรุ่นผมไม่ครับ
อือหือ
แต่มีเจอเชียร์ละเขาช่วยเชียร์เราครับ
อ่าฮะแล้วเวลาเดินผ่านกองเชียร์พม่านี่เขาว่าไงเขามีแบบกระทืบเท้ามีไทยแลนด์อืออืออะไรอย่างเงี้ยเจอ
อ๋อก็มีก็มี
มี
ไหม
บ้างครับมีอย่างนี้อย่างนี้ครับ
เบครับมี มีเลย
อ๋อ แล้วทำไมตกตื่นเต้นไหมกลัวไหม
ก็ ก็ไม่ครับเขาไม่ทำอะไรหรอกครับ เมื่อเรามาไปจุดนั้นครับ
เออเรียกว่าเดินเดินไปไหนนี่ถ้าเดินไปคนเดียวนี่โอ้โหตายเลยงานนี้
แต่พอดี อ๋อ
มันต้องไปไปกันเป็นกลุ่ม
ครับผม
นะฮะนี่นี่ก็เจอเหมือนกัน
เจอครับเจอเพราะว่าอย่างน้องๆแข่งเนี่ยบางทีกองเชียร์เขาตะโกนใส่เราผมก็ผมก็ตะโกนไทยแลนด์ใส่เขาคืนไง โอ้เราก็เรา
<laughs> โอ้มีตะโกนสวนเนี่ย
เราก็ต้นเสียงเราก็เราก็ไทยของเราอะครับ
อ่าฮะ
ไปกันสิบกว่าคนก็เอาเชียร์แค่นี้ก็เชียร์
อ่า
เชียร์พอเสียงเขาตะโกนเขาไทยแลนด์เขาตะโกนชี้มานี่ปาดคอโอ้โห
อืม
ไปไหนได้ปะเนี่ย
อ่า
แต่ก็ไม่รู้ว่ามาแล้วสู้ไว้ก่อนเต็มที่ไว้ก่อน
<laughs> ครับผมได้เหรียญทองมาในงวดนี้แน่นอนว่านะฮะเงินกำลังใจต่างๆเนี่ยนะครับจากสำนักงานกีฬาแห่งชาติเนี่ยนะฮะกองทุนสองแสนแล้วล่ะนะฮะจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีอีกหนึ่งแสนตอนนี้สามแสนนอนๆรณกิจวางแผนการใช้เงินยังไง
ก็ครั้งแรกก็ผมคิดว่าจะไปให้พ่อให้แม่ครับและอีกอย่างก็จะไปบวชครับบวชให้พ่อให้แม่นะครับ
อ๋อบวชแก้บนป่ะ
ไม่ไม่ได้บวชครับก็ตั้งใจไว้นานแล้วครับ
อ่าฮะ
ก่อนที่จะมาติดซีเกมนี่ครับ
อืมได้ข่าวว่าเรียนอยู่ที่ที่นี่ด้วยมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ครับผม เรียนอยู่ที่มหาลัยนี่ครับครับผม
ปีไหนแล้วครับ
จบจบปีนี้แล้วครับจบแล้วครับ
เรียนคณะอะไรครับ
คณะบริหารครับผมการจัดการการกีฬาครับ
อืมจบแล้วจะยังไงต่อวางแผนยังไง
ก็กะว่าจะต่อโทเลยครับ
ต่อโทที่นี่
ครับผม
ถ้าหากว่ามีโอกาสรับใช้ชาติก็ยังจะโอเคเต็มที่เหมือนเดิม
โอโอเคเต็มที่ครับพร้อมครับ
นะครับผมนะฮะพานุพงศ์เป็นไงบ้าง
ก็ได้มาสามแสนก็ยังคิดว่าเพราะหนึ่งแหละผมก็จะมาเรียนที่นี่
นะ
ก็จะเรียนต่อเพราะตอนนี้ผมจบป.ตรีว่าผมตั้งใจแล้วว่าผมจะต่อโทต่อด็อกเตอร์ไปเลยเพราะหนึ่ง
เอาด็อกเตอร์เลยนะโอ้
เอาถ้าถ้าถ้าเป็นถ้ามีเวลาเอาครับเอาเพราะว่า
เออเออเออเอา
หนึ่งหละผมมาอยู่ตรงจุดนี้ผมก็อยากพัฒนาตัวเอง
ฮะ
ให้ให้ให้ได้ถึงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ฮะ
ในเมื่อทางผู้จัดการทีมท่านช่วยอนุเคราะห์สนับสนุนตรงนี้มาแล้วก็เป็นโอกาสที่เราจะเข้ามา
อือหือ
ครับ
อืมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฮะไอ้เงินไอ้สามแสนก็เก็บไว้ก่อน
ครับ เก็บไว้ก่อนก็คงก็คง
จะซื้ออะไรไหม
ก็ตอนนี้ก็ยังคงต้องมีอะไรอีกหลายๆอย่างในอนาคต
เออนะฮะพระนุพงศ์นี่เป็นเป็นบทของอาจารย์วินิตใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
นะครับผมช่วงซีเกมที่ผ่านมาได้คุยกับคุณพ่อบ้างไหม
คุยตลอดคุณพ่อจะโทรมาสอบถามตลอดว่าโอเคเป็นยังไงร่างกายดีไหมแต่ว่าส่วนใหญ่คุณพ่อเรื่องซ้อมคุณพ่อจะไม่ห่วงเพราะคุณพ่อรู้ว่าถ้าเวลาผมมาเก็บตัวมาซ้อมเนี่ยเรื่องเรื่องนี้ผมเต็มที่อยู่แล้วทุกครั้งทั้ง
อือหือ
ผมจะเต็มที่ทั้งในสนามซ้อมและสนามแข่ง
ครับผมนะครับเอ่อมาถึงขั้นนี้ฮะต้องบอกว่า คนที่อยู่ในเบื้องหลังของเราในความสำเร็จครั้งนี้มีมากมายหลายคนรณกฤตอยากจะพูดอะไรกับคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเราบ้าง
ก็จะขอขอบคุณครับ สำหรับทุกคนครับที่ให้ความ ให้ผมในวันนี้ให้มีโอกาสในวันนี้ครับที่ผมได้มาแข่งซีเกมในวันนี้ได้ประสบความสำเร็จในวันนี้ครับขอบคุณครับไม่มีพวกคุณก็ไม่มีผมในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับผมนะฮะพานุพงศ์เป็นไงบ้างอยากจะฝากอะไรถึงคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จเรา
ก็คนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยสำหรับผมแล้วเนี่ยท่านสำคัญมากแต่ท่านอาจจะไม่ได้ออกมาอยู่ในเบื้องหน้าให้ใครๆหลายคนที่มาชื่นชมหรือเห็นแต่สำหรับผมอย่างพี่เทรนเนอร์ทุกคน ทีมงานสตาฟโค้ชนักมวยเนี่ยต่อให้ซ้อมดีขนาดไหน
อือฮึ
แต่ถ้าไม่มีทีมงานสตาฟโค้ชไม่มีเทรนเนอร์ที่ดีไม่มีคนคอยชี้แนะคอยนำทางบอกว่า
อืม
นี่นะผู้จัดการทีมคอยปูทางให้ผม จนทุกวันนี้ได้ประสบความสำเร็จแม้กระทั่ง อาอ้อย ท่านแม่บ้านของท่านอาศรีเมือง
ครับผม
ท่านเป็นผู้ที่คอยดูแลเรื่องอาหารการกินการกินอยู่ทุกอย่างซึ่งสำคัญนะครับ
อาหารการกินอ่า
บุคคลเหล่านี้ เป็นอะไรที่ท่านที่อยู่เบื้องหลังผมต้องขอขอบคุณพวกท่านมากๆรวมถึงพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ส่งกำลังใจแรงใจเชียร์จากชาวไทยแล้วก็ พี่ๆสื่อทุกคนที่คอยเชียร์คอยเขียนข่าวคอยติดตาม
ครับ
ให้คนไทยได้ทราบว่า มวยของเราตอนนี้ไปถึงไหนแล้วเป็นยังไงบ้างนะ ถ้าไม่มีพวกท่านเหล่านี้ ผมเองเนี่ยความสำเร็จ ก็จะไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรขนาดนี้
อื้อหือนะฟังดูขนาดนี้นี่ ก็ซาบซึ้งใจนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นสองท่านนะครับที่นำความยิ่งใหญ่นำเหรียญทองมาให้กับทัพนักกีฬาไทยให้คนไทยนั้นได้ชื่นใจกันนะครับวันนี้เวลาของรายการคนเป็นข่าวมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับต้องขอขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามชมรายการตั้งแต่ต้นจนจบนะครับวันนี้ผมเดชาคูรัตนเวชและก็สองแขกรับเชิญของผมในวันนี้คุณรณกฤตบุญบุญตรีและก็คุณพานุพงษ์ตั้นจัดนะครับทั้งสองท่านต้องขอขอบกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ